ธี ตั้งค่าแอป CapCut ให้เป็นภาษาไทย และก็ ลบลายน้ำที่อยู่ตามหลังคลิปเรา ที่เวลาตอนจบแล้ว มันจะมีคำว่าแอป CapCut หรือไม่ก็ เป็นลายน้ำที่ตาม ท้ายคลิปตอนจบ ทำยังไงตามมาดูครับ เปลี่ยนการตั้งค่าภาษาไทย และลบลายน้ำที่อยู่ข้างหลังคลิปเรา ทำยังไง ตามมาดูครับ ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไร วิธีไม่ได้ยากเลย เข้าไปที่แอป CapCut เรา เข้ามาที่แอป CapCut นะครับ ก็ เพื่อนๆเห็นไอ้ข้างบนไหมรูปฟันเฟือง เพื่อนๆเห็นรูปฟันเฟืองข้างบนไหม กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยครับรูปฟันเฟือง เอากดผิดนะ กดรูปฟันเฟืองข้างบนนะเห็นไหม เป็นภาษาอังกฤษนะมันเป็นภาษาอังกฤษ ถึงเราไม่เข้ารูปฟันเฟืองมาเนี่ยมันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ มันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่ เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษงั้นเลย เนี่ยเห็นไหมโปรเจกต์นี่คำว่าโปรเจกต์เนี่ย ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษเลย เพราะฉะนั้นเราเข้าไปที่รูปฟันเฟืองเรากดเข้าไปเลยครับรูปฟันเฟืองเรา เห็นไหมครับแถวแรก แถวแรกเลย กดเข้าไปที่แถวแรกครับ แล้วไปเลื่อนหาภาษาไทย เลื่อนหาภาษาไทยเห็นไหมครับเจอภาษาไทยแล้ว เห็นไหม เจอภาษาไทยแล้วเห็นไหม มันอาจจะไม่ชัดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ชัดเพราะอะไร เพื่อนๆก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆหาภาษาไทยอะเนาะ หาภาษาไทย ไม่ค่อยชัดเลย หาภาษาไทยนะครับเพื่อนๆภาษาไทย แล้วก็กดเข้าไป ชัดไหมครับ หาภาษาไทยแล้วกดเข้าไป กดเข้าไปที่ภาษาไทยนะติ๊กเข้าไปที่ภาษาไทย เสร็จครับ กดเสร็จสิ้นตัวบน เห็นไหมครับ เสร็จสิ้น เรียบร้อยเป็นภาษาไทยแล้วครับเพื่อนๆแค่นี้แล้วทีนี้ไอ้ลบ ลายน้ำที่อยู่ข้างหลังคลิปเราอ่ะ ข้างหลังคลิปเราตอนสุดอ่ะตอนจบอ่ะ ง่ายๆเข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม เพื่อนๆเห็นแถวที่2ไหม เพิ่มบทส่งท้ายตั้งต้น แถวที่2อ่ะ ที่มันเขียนว่าเพิ่มบทส่งท้ายตั้งต้น เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ เพื่อปิดนั่นแหละ เพื่อที่จะปิดละทิ้ง ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วกดคำว่าละทิ้งนะ แค่นี้ครับง่ายๆ ไอ้บทส่งท้ายลายน้ำน่ะ ที่เป็น ตัวหนังสือแอป CapCut น่ะ จะไม่ตามมา หลอกหลอนเพื่อนอีกแล้วครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน บางคนยังไม่รู้ยังมีอีกเยอะ ก็ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ ขอบคุณมากครับ